ใครนะครับที่มีทรัพย์สินไว้นะครับ มีทรัพย์สินอยู่ไม่ว่าจะมากหรือจะน้อย ขอให้ทำพินัยกรรมนะครับ การทำพินัยกรรมไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้น จ้างทนายทำฉบับหนึ่งก็ ไม่กี่บาทนะครับ หลักพันไม่เต็มที่ก็แค่หมื่นสองหมื่นประมาณนี้ หรือจะให้เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตหรืออำเภอทำก็ได้นะครับ เพราะการที่คุณไม่ทำพินัยกรรม แล้วคุณเกิดตายโดยกระทันหัน มันจะสร้างภาระความเดือดร้อนให้กับทายาทของคุณนะครับ หรือลูกคุณอะไรประมาณนี้แหละ เพราะว่าทรัพย์สินบางส่วนเนี่ยมันจะตกได้แก่บุคคลอื่นด้วย เช่น พ่อแม่หรืออะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าคุณไม่ทำพินัยกรรมเอาไว้บางที พ่อแม่บางคนเนี่ยกลายเป็นผู้อนุกลายเป็นผู้ที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ ก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการจัดการการดูแลหรือทำมาทั้งชีวิตเป็นทรัพย์สมบัติระหว่างผัวเมีย แต่ก็ต้องมาแบ่งกันในเรื่องของทายาทในส่วนอื่นอีก ถ้าไม่อยากปวดหัว ไม่อยากให้ลูกต้องรับเคราะห์ และก็อยากให้ลูกเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้ปกติ ไม่ต้องมาทะเลาะกันระหว่างญาติพี่น้องของตัวเองกับตัวลูกอย่างเงี้ยในอนาคตทำพินัยกรรมเอาไว้นะครับ พินัยกรรมเมื่อทำเอาไว้หนึ่งฉบับแล้ว ยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับ พินัยกรรมฉบับใหม่ทำลายฉบับเก่าเสมอ ยังไงใครที่มีทรัพย์สินมีอะไรนะครับ ถ้าไม่อยากปวดหัว ก็ทำพินัยกรรมเอาไว้ดีที่สุดครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยนะครับ พอดี ทำคดีมาก็ส่งสงสารลูกความว่า สมบัติพ่อแม่แท้ๆแต่ว่าดันโดนพี่สาวของพ่อมาแย่งซะงั้น เพราะว่า ตัวของ ตัวของปู่เนี่ยเป็นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปแล้ว ปู่ไม่ได้อะไรหรอกแต่ตัวพี่สาวเนี่ย ก็เลยตั้งใจที่จะมามีปัญหาก็เลยรู้สึกแบบปวดหัวแทน ยังไงก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ ถ้าอยากปรึกษากฎหมายนะครับ หลัง แปดโมงก่อน สองทุ่มโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ เอ่อแล้วก็ถ้าเกิดว่ารอได้ก็ทักแชทเอานะครับ ถ้าด่วนก็โทรนะครับ ถ้าไม่รับก็เว้นช่วงสัก สามสิบ นาทีโทรมาใหม่เนาะยังไงฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับ ว่าควรทำพินัยกรรมนะครับ ก็ฝากกดหัวใจติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม